เปิดประชุมในส่วนของเทคนิคนะคะ ก็จะเห็นว่าดัชนีเนี่ยเริ่มมีกรอบการแกว่งตัวที่แคบลงต่อเนื่องเป็นวันที่สองแล้วนะคะ ก็เหมือนกำลังจะบอกว่าใกล้ถึงเวลาของการพักตัวนะคะ ประกอบกับเมื่อวานนี้เนี่ยตัวแท่งเทียนเนี่ยกระโดดห่างจากเส้น ห้า วันขึ้นไปมากอีกแล้วนะคะทำให้แนวต้านด้านบนเนี่ยค่อนข้างจำกัดนะคะ เราก็มองไว้ที่ หนึ่งห้าหกห้า กับ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ นะคะ แล้วก็ อาจจะมีการปรับตัวลงมาหาแนวรับอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งตาม อี เอ็ม เอ ห้า เนี่ยของ Daily Chart เนี่ยนะคะ ก็จะใกล้เคียงกับ trend line ตามกราฟ หกสิบ นาทีนะคะ ก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า จุดนะคะ โดยที่มีแนวรับย่อยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ทั้งนี้เนี่ยเนื่องจากเรายังมองภาพรวมเป็น up trend อยู่ก็สามารถรอดัก rebound กันได้เช่นเดิมนะคะ Stock View Stock View ตัวแรกเป็นตัว ท็อปนะคะ ตัวนี้เนี่ย Modify Stochastic เนี่ยส่งสัญญาณซื้อแล้วก็วกตัวออกขึ้นมาจากเขต Oversold แล้วนะคะ ราคาเมื่อวานนี้ก็กลับมายืนเหนือ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันได้นะคะ ก็คิดว่าท็อปเนี่ยน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะคะ ก็น่าซื้อดัก rebound แนวรับจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทสลึงนะคะ แนวต้าน เจ็ดสิบสอง ห้าสิบ กับ เจ็ดสิบสาม บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะ แล้วก็ cut loss ที่ หกสิบเก้า บาท ห้าสิบ ถัดมาเป็น Land and House นะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาเมื่อวานขึ้นมาด้วยแรงซื้อแล้วก็volume ที่หนาแน่นนะคะ ได้สัญญาณซื้อจาก อาร์ เอส ไอ กับ Modify ด้วยนะคะ ก็คิดว่าน่าจะได้ทดสอบ High เดิมที่ สิบสอง บาท ห้าสิบ เป็นอย่างน้อยนะคะ แล้วก็ถ้าขยับขึ้นไปได้จะมีอีกจุดหนึ่งที่ สิบสอง บาท แปดสิบ แนวรับจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า แล้วก็ cut loss ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ตัวสุดท้ายเป็นสิรินะคะ ตัวนี้จะเห็นว่าราคานิ่งๆมานานแล้วนะคะ ประมาณ สอง สัปดาห์นะคะ ตอนนี้เมื่อวานเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาด้วยแรงซื้อหนาแน่น แล้วก็มีสัญญาณหนุนจากเครื่องมือระยะสั้นขึ้นมาแล้วนะคะ ขณะที่ตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยก็วกตัวขึ้นนะคะ เตรียมตัวว่าจะส่งสัญญาณซื้อตามมาในไม่ช้านี้นะคะสิริจะมีแนวรับอยู่ที่ ห้าบาท ยี่สิบห้า สตางค์นะคะ ต้าน ห้าบาท ห้าสิบห้า กับ ห้าบาท แปดสิบ แล้วก็ cut loss ที่ ห้าบาท ยี่สิบ ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ